สะสวัสดีครับ เออกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Cardfight Vanguard Gear Days ก็วันนี้ครับเป็นคิว อย่างที่ว่าไปในคลิปที่แล้วเนาะ Messiah นะครับเกรดสี่ Stride Deck นั่นเองนะครับ ก็เอ่อต้องบอกก่อนว่าขออภัยนะครับในคลิปเมื่อวานนี้ด้วยที่ผมไม่ได้อธิบายเทคนะครับ เพราะว่ามันเบลอเบลอแค่ไหนทุกคนถ้าเกิดว่าคุณดูเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าผมเบลอแค่ไหนนะครับ เบลอถึงขั้นที่ว่ากูกดจบ turn ทั้งที่ยังไม่ได้โจมตี เพราะคิดว่ามันอยู่ใน main phase นะครับ <laughs> มันเบลอมันเบลอถึงขั้นนั้นอ่ะ เออผมก็เลยแบบตัดจบคลิปไปเลย ทั้งๆอย่างนั้นนะครับ ตอนผมไปตัดมันก็แบบว่า เอ่อสายไปแล้วนะครับ ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรแล้วกัน
絶対に負けないから。
นะฮะแล้วก็มีคน
全力でかかってこい。
มีปัญหาจริงๆ เพราะว่าดูไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังผมเล่นให้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปเนี่ย ผมจะเอ่อบอกว่า skill มันเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วกันนะครับ เอาไปดูท้ายคลิปเลยทีเดียวเนาะเปลี่ยนเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าใครที่ตามช่องผมก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่า
スタンドドロ
ผมจะเอาขึ้นก่อนใช่ไหมบอก skill ก่อนนะครับ แล้วก็
ー。ライド、
เล่นให้ดูโดย skip
エネルギージェネレーターをセット。
ช่วงเกรดหนึ่งกับเกรดสองออกไปนะครับ
スキル発動。
แล้วก็ไปเล่นตอนช่วงเกรดสาม
ペリオルコール。
เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าอยากลองเปลี่ยนผมอยากลองเปลี่ยนอะไรแบบว่า
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ใหม่ๆดูบ้างนะครับ ก็เลยอ่ะเราลองมาทำอย่างนี้ดูนะครับว่า
ライド、
เอ้ย
エネルギージェネレーターをセット。
มันจะเป็นยังไงเอ่อ feedback คนดูมันจะมันจะเป็นประมาณไหน เพราะว่า
スキル発動。
ผมทำแบบว่าเอ่อเล่นไปเลย
スキル発動。
อ่าแล้วก็
クレストをセット。
ไม่บอกอะไรในสองคลิปแรกใช่ป่ะสามคลิปด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็กลายว่าโอเค ทุกคนไม่เข้าใจ skill ว่า <laughs> ตัวไหนมันทำอะไรได้บ้างเพราะงั้นเดี๋ยวตอนท้ายบอก
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
ให้แล้วกัน นะครับ
ドライブチェック。
เอามาเกรดหนึ่งก็ ride ปกติครับ แล้วก็ตีไปเลยเอ่อเมื่อเกรดหนึ่งลงมาจะได้ crest นะครับอันนี้เป็นกฎของ
まだまだダメージチェック。
Stride Deck เลยนะ จะได้ crest มาครับ crest ก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรก็เหมือนกับ Energy อะครับ
ターンエンド。
crest เป็นเหมือนกับ Energy ที่แบบว่ามันจะแปะอยู่ในสนาม
スキル発動。
俺のターン、
แล้ว
ドロ
ผลมันก็เหมือนกับการ์ดหนึ่งใบครับ เพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถไปยุ่งกับ
ー。ライド、スキル発動。
กับ ตรงของ crest ได้ ไม่สามารถ คือไม่มีการ์ดอะไรที่มันจะไปมีผลกระทบต่อ
ヴァンガードにアタックだ。
crest ครับ อืม
ノーガード。
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย skill ของ crest ให้
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
คร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวรอเข้า turn ตัวเองก่อนนะครับโหแม่งตกคีย์ด้วย เวรเลย
ダメージチェック。
เอามา
クリティカルトリガー。
คลิกครับ โอเค คลิกโอเค ออแวนครับ
ダメー ジチェック。
damage check พี จี นั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร มาเข้า turn ครับ
ターンエンド。
私のターン、
Stand and draw
ドロー。
อ่าฮะ แล้วก็ทิ้ง cycle ครับ ride ครับ
ライド。
skill cycle เนาะ เมื่อถูกทิ้งนะครับ เป็นค่า cost ในการ ride
スキル発動。
Energy Blast สามครับ หรือ Counter Blast หนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึง crest กันก่อนแล้วกันนะครับ crest ใบนี้คืออะไร crest ใบนี้คือ คือ crest ครับ <laughs> มันคือ crest ที่ชื่อ Alter Ego Messiah มันคือ crest ของ Messiah นั่นเอง ก็มีทั้งหมดสี่ skill นะครับ ซึ่งสาม skill บนเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะ deck ไหนที่เป็น stride deck มันจะเหมือนกันหมดนะครับสำหรับสาม skill แรก อ่ะ skill แรก continue ครับอ่ามันบอกว่าคุณสามารถ stride ได้อือฮึและคุณไม่สามารถ ride การ์ดอื่น นอกจากการ์ดที่มีชื่อใน Messiah เท่านั้น ก็คือคุณจะ ride เป็นตัวอื่นไม่ได้ นอกจาก Messiah ทั้งเกรดสามทั้งเกรดสี่นะครับ ต้องเป็น Messiah เท่านั้น ถ้าเป็นลูอาร์ตก็ต้องเป็นลูอาร์ตเท่านั้นเออถ้าเป็นโนเจตก็ต้องเป็นโนเจตเท่านั้น ถ้าเป็นชิรานุยก็ต้องเป็นชิรานุยเท่านั้นนะครับประมาณนี้ต่อไปครับ continue ที่สองบอกว่าเอ่อ power พื้นฐานของเกรดสามที่มีชื่อ Messiah จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ด้วยความที่ว่ามันใช้ mechanic เดิมครับ ก็คือใช้การ์ดการ์ดใบเดิม การ์ดใบแรก ถ้าคุณเห็น นี Alter Ego Messiah ใบเนี้ยแม่งคือใบเดียวกันกับภาค G ครับ คุณสามารถหยิบการ์ดจากภาค G มาใช้ได้เออถ้าคุณมีนะ มี art พิเศษ มีฟอยล์อะไรอย่างนั้นนะคุณสามารถหยิบการ์ดภาคเก่ามาใช้ได้
次どうしていこうかな。
เออ ก็มันพอพอหยิบการ์ดภาคเก่ามาใช้ได้เนี่ย การ์ดภาคเก่ามันยืนเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อืม มันไม่ได้ยืนหมื่นสาม ซึ่งมันก็เลยต้องออกเทคมาเพื่อให้ใช้ใบเก่าได้นะครับ ต่อมา continue สุดท้าย เอ้ยเออ continue สุดท้าย <laughs> ถูกแล้วนะครับ มันบอกว่าระหว่าง turn นะครับ ถ้า Vanguard เป็นเกรดถ้า Vanguard เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ ที่ชื่อ Messiah อ่า rear guard unit นะครับ unit แถวหน้าได้รับ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน damage zone เอ้ยไม่ใช่ใน damage zone ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G zone ถ้า G zone มีหงายหนึ่งใบ แถวหน้าจะบวก ห้าพัน สองใบบวกหมื่นสามใบบวกห้า
このターンは慎重に。
สามใบบวกหมื่นห้า สี่ใบบวกสองหมื่นนะครับ เอาไว้ทดแทน Persona Ride ด้วยความที่ว่า deck พวกนี้มันไม่มี Persona มันก็เลยต้องออก skill นี้มาเพื่อชดเชยณตรงนั้นนะครับ ต้องหงายหน้าใน G zone เท่านั้นนะครับ ไม่เหมือน Gen Break นะ Gen Break หนึ่งเนี่ยเขาจะนับก็ต่อเมื่อมีการ์ดเกรดสี่หงายหน้าอยู่ใช่ไหมครับ มันจะนับทั้งช่อง van ทั้งช่อง G zone แต่อันเนี้ยนับเฉพาะใน G zone นะ เพราะงั้นหงายหน้าใน van ไม่นับนะครับ อืมเทคสุดท้ายครับเป็น auto บอกว่าเมื่อจบ turn เราครับ unlock การ์ดทั้งหมดของคู่แข่ง จากนั้น bind unit เหล่านั้นครับ ก็คือ unlock มากี่ใบก็ bind หมดนะครับสำหรับการ์ดของคู่แข่งเนาะประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีการที่เราจะได้ crest ก็คือ ride เป็นเกรดหนึ่งตัวนี้ครับ แค่ ride เป็นเกรดหนึ่งเราก็ได้ crest เลยแค่นั้นแล้วเกรดหนึ่งใบนี้บอกว่าต้อง ride ทับเกรดศูนย์ที่ชื่อ Neo Egoist ไม่ใช่ Neon Messiah นะครับ ต้อง ride เป็นใบนี้เท่านั้นนะอ่าแล้วก็มีกฎเพิ่มเติมของภาคใหม่ก็คือ ride line ครับ ห้ามเปลี่ยนต้องเป็น ride line ที่มาจาก stride deck เท่านั้น อือฮึก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับ ทั้งหมดแล้วของเครสอ่ะไป battle เลย เล่น deck Ego East นะครับก็ต้องทำตัวแบบ
ヴァンガードにアタック。
Ego East
ノーガード。
ドライブチェック。
ทำตัวเป็นศูนย์ถ่วงของโลก
อืมใช่นะครับ เพราะเราคือ Alter Ego ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Alter Ego Messiah นะครับ
ダメー ジチェック。
อืม
อืม
Ego จัดมาก ไอ้หมอนี่ มา
ターンエンド。
ก็ผ่าน turn ไปครับ อันนี้เป็น skill ของเครสเนาะเมื่อจบ
スキル発動。
turn unlock นะครับมันจะแสดงผลทุก
行くぜ、
turn เนาะไม่ต้องแปลกใจนะครับ
俺のターンだ。ドロ
เอมา เอา turn บรูซนะครับบรูซก็
ー。ライ
ride เป็นเวียมานเรียบร้อยนะครับ
コール
call เป็น
コール。
ชื่ออะไรเนี่ย น้องน้องเบิ้ม ชื่ออะไรเนี่ย
スキル発動。悪魔は神ヴァンガードにアタック。
ชื่ออะไรวะ <laughs> เมื่อกี้พยายามจะอ่านชื่อ
スキル発動。
อืม เออ มันอ่านไม่ออก เอาเป็นว่านั่นแหละ
ノーガード。
น้องเบิ้มแล้วกันนะครับ
ドライブチェック。
ตัวแจกให้ Vanguard บวกหนึ่งได้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ให้ Vanguard บวกหนึ่งได้ดิ ให้ Vanguard เป็น
ドライブチェック。
triple drive นะครับช็อตเนี้ย
ドロートリガー。
ถ้าผมมีกระจกอะกระจกเงาหมื่นบุพาผมปาได้นะครับ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
<laughs> โอ้โหแล้วแม่งตกคีย์อีกแล้วอะไรวะเนี่ย พระเจ้าช่วย เหลือจะเกลื่อนเลยจริงๆ
ダメージチェック。
โอ้โห แล้วอีกเลนหนึ่งแม่งยืนสามสามกูถามจริง
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ชี้นะครับ โอเค โอเค อย่างน้อยนั่นช่วยให้เราป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
เอ่อหมื่นสองพอดี โอเคปาไปครับ ชิ
ガード。
กาดมา เข้า turn ครับ Stand and draw
ターンエンド。
私の ターン、ドロー。
Stand and draw เลือกครับ แล้วก็ทิ้งเพื่อ ride ผมมาทิ้งเป็นเกรดสามใบนี้เนาะ เพราะว่าเวลามันทิ้งตอน ride เกรดสามหรือ stride มันจะได้มือหนึ่งใบครับ
ライト。
ride ครับ Alter Ego Messiah skill ครับเมื่อถูกทิ้งเป็นค่า
スキル発動。
cost ในการ ride นะจั่วหนึ่ง แล้วก็เข้าช่วง stride phase ครับ ก็เลือกมาเลย Amnesty Messiah ผมมาทิ้งเป็นออเดอร์เลยนะครับ
ドライブジェネレーション。
stride ครับ skill order ครับ
スキル発動。
เมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการ stride นะครับเอ่อเลือก Messiah ที่เป็น Heart หรือ Vanguard นะครับ เลือกตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ counter blast ในการใช้ skill มันจะลดลงหนึ่งนะครับ ผมเลือกตัวที่เป็น Heart แล้วกันนะครับ แล้วก็ skill ของ
スキル発動。
Awakening Messiah ครับ เมื่อเกรดสี่ ride ทับ call ตัวเองลง soul เอ้ย call ตัวเองลง
セリオルコール。
soul call ตัวเองลง rear นะครับ แล้วก็ skill ของ Alter Ego Messiah ครับ เมื่อโดน stride ทับ ล็อก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ
スキル 発動。ロック
และเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบล็อก
ロック。
Vanguard power บวกห้าพันอ๋อฮะ ผมจะลงเป็นนี่เลย อเลสเตอร์เมสยา
コール
แล้วก็ของอเลสเตอร์ไม่ใช่เมสยาเกรดหนึ่งเอ่อ
コール。
มันจะเป็นอนาเธอร์ โอเค call เลยนะครับ
コール。
another one แค่นี้เลย Messiah เล่นแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยจริงๆ battle เลยครับ แล้วก็เอา rear ออกให้หมด ไป
ヴァンガードにアタック。
ไปเลยอเลสเตอร์ Messiah skill ครับ Gen Break หนึ่งเมื่อโจมตี ถ้า Vanguard ชื่อ Messiah บวกห้าพัน
ガード。
ตีเสร็จล็อก ล็อก
スキル発動。ロック。
ไปอเลสเตอร์อีกใบหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
another one skill อเลสเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
スキル発動。
นะครับ บวกห้าพันตีเสร็จ ล็อก
ガード。
เดี๋ยวเราได้ฮิวเอานะครับ ไม่ต้องห่วงอ่าฮะ skill ของ Messiah เกตหนึ่งครับ
スキル発動。
จบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ล็อกตัวเอง power บวกห้าพันนะครับ ถ้าไม่มี dam หงายอยู่ใน damage zone หงาย dam หนึ่ง
ロック。
ต้องไม่มี dam หงายนะครับไปเลย
ヴァンガードにアタック。
Amnesty Messiah skill ครับ Counter Blast อิชิหงายการ์ดใน G Zone หนึ่งใบ
発動。
Unlock การ์ดของใครกี่ใบก็ได้
アンロック。
จากนั้นเลือก rear guard หนึ่งใบได้รับ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ unlock unlock สี่ใบบวก สองหมื่น skill ของ Awakening Messiah
スキル発動。
เมื่อถูก unlock อ้าวกดผิดไป จริงๆ กูต้องบวกหมื่น <laughs> กูต้องบวก สองหมื่น ให้ใบนี้นะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ บวกอีกหมื่นหนึ่งพลังของ Awakening เนาะ
ドライブチェック。
สามได้ First check ไม่มี
ドライブチェック。
Second check คือไม่เจอ Shadow check คือ
ドライブチェック。
Critical Trigger โอ้เชี่ยขี้หน่อยก็ไม่ได้ ป้าบอหรือฮิวหรือ something
まだまだ
ไอสัตว์ไม่มีอะไรเลยทางนู้นได้ออกฮิวนะครับ
ダメージチェック。
ไป
ヴァンガードにアタック。
อเลสเตอร์เมสยาเมื่อกี้ขอไปนะคนเปิดประตู
スキル発動。
ตีเลย ตีเสร็จตีตีบวกห้าพัน
ノーガードだ。
อ่าฮะห้าหมื่น
ダメージチェック。
<laughs> แรงโคตรห้าหมื่นอ่ะ skill ครับ ตีเสร็จล็อก ตีเสร็จ
スキル発動。
ล็อก
ロック。
ไปเลย
ヴァンガードにアタック。
another one อเลสเตอร์อีกใบหนึ่ง skill ครับ
スキル発動。
ตีบวกห้าพันเอาแมวก็ร้อง
ノーガードだ。
หามึง
ダメージチェック。
ปาบโอเค เป็นเวียมานเนาะเขาขึ้นห้า dam แล้วนะครับ turn ต่อไปผมชนะละ แต่ว่ากูรอด turn หน้าได้หรือเปล่าเนี่ย กูรอดกูกูต้องรอดไปได้อีก turn นึงก่อน
ロック。
อ่ะ ตีเสร็จล็อกนะครับอเลสเตอร์ก็ตีเสร็จล็อกนะครับ
ロック。
โอเค
ターンエンド。アンロック。
ผ่าน จบ turn แต่เพียงเท่านี้ skill ของเมสยาเมื่อเห็นการ์ด unlock นะครับ Gen Break สอง Soul Blast หนึ่งจั่วหนึ่งซึ่งผมมี unlock สามใบ ก็ Soul Blast แม่งสามใบเลยครับ โดโด โอ้โหเดี๋ยวดูจั่วแต่ trigger อีเวนแม่งได้ไม่ออกจั่ว trigger โดโด skill ของเครสนะครับ เมื่อจบ turn เนาะ unlock การ์ดคู่แข่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไบโนเรียบร้อยนะครับ โดนบายเรียบร้อย
俺のターン。ドロ
แมวกูก็ร้อง อย่าเพิ่งเงียบก่อน เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก่อน <laughs> เดี๋ยววาออกไป อย่าไม่เอาไม่กระโดดขึ้นเอ้ยหมอนี่
キル発動。魂キル発動。
แม่งกระโดดขึ้นมาบนหน้าจอกูอีกโอเค
発動。
อยู่นิ่งๆครับน้อง
ヴァンガードにアタックだ。
เดี๋ยวพี่พาออกไป อ่ะทางนู้นก็โอ้โห full steam เลยนะครับ ลงจีโน่มากะลุกห้า wave นะฮะ ชิบหายแล้วไหวปะวะเนี่ย สองหมื่นสามพันเองนะครับ กาดได้อยู่ โอเค เอาโห ตัวหลัง skill ของตัวหลังนะครับ อ่าฮะ ถ้า Final Rush อยู่ unit นี้ได้รับ text นะครับ ระหว่างการต่อสู้ที่ unit นี้ boost คู่แข่งต้อง call การ์ดจากมือ สองใบ ฝากแล้วจบ turn retire นะครับ เชี่ยจากที่จะเสียใบเดียวเสียสองใบ บ้าบอ อ่ะการ์ดครับ
ガード。
มันต้องการ์ดอะดิ ไม่การ์ดไม่ได้อะ อ่ะฮะ
ヴァンガードにアタック。
แล้ว boost แม่งบุกหนักด้วย อ่าฮะ โอ้โห มีสองข้าง พระเจ้าแม่งใช้สองข้างไอเวน เอาไงเดี๋ยววะเนี่ย อ่าฮะ การ์ดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ skill ของ เอ่อ ไซเคิลครับ จริงๆ counter blast ไหม counter blast ก็ได้นะครับ เรามีหงาย dam มาแล้ว
スキル 発動。
counter blast หนึ่งครับ จั่ว ไปเลย อลิสเตอร์ โอเค กูกาดจากมือไปแล้ว แม่งกวนตีนด้วย กูเสพก็ได้วะ
ガード。
คือเกมแม่งกวนตีนมาก <laughs> กูกาดจากมือไปแล้วไงสองใบอ่ะ
ヴァンガードへアタックだ。
ไอ้เหี้ย
キル発動。
แต่เข้าใจระบบอยู่นะครับเออแต่แม้ว่าผมจะด่าเนี่ยแต่ผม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 
発動。
get นะว่าทำไมมันถึงเป็นออกมาในรูปแบบนั้นนะครับ <laughs> อ่ะ พี จี ครับ
スキル発動。
เอ่อกองเหลือยี่สิบสี่ใบ ผมจะทิ้งเป็น เอ่อ ทิ้งไซเคิลเหรอ ทิ้งนี่แล้วกัน เกตหนึ่ง เรามีอยู่แถวหลังนะครับ
完全ガード。
แค่ใบเดียวก็พอแล้ว
ドライブチェック。
โอเค เขามี triple drive ด้วยนะ เอ่อ first check ครับ
ドライブチェック。
second check โอ้ แล้วมัน
ドライブチェック。
ลุกข้างจีโน่
フロントトリガーだ。
โอเค มันลุก มันลุก มันลุกข้างจีโน่ใช่ป่ะ หรือมันไม่ได้สแตมัน มัน stand มัน stand ข้างจีโน่ขึ้นมานะครับ ไอ้หมอนี่ไม่ได้ดูคลิปกู เฮ้ย
ヴァンガードにアタックだ。
มึงกลับไปดูคลิปกู เขาให้ stand อีกข้างนึง ข้างจีโน่ ใคร ไอ้เหี้ยใช้ skill boost ไป stand ข้างจีโน่ มึงบ้าเปล่า เฮ้ย <laughs> เนี่ยไม่ได้ดูคลิปไง ผลทางการไม่ได้ดูคลิปผม โธ่ เล่นผิดเลยไหมน้อง ทีหลังดูด้วยนะ คลิปพี่อ่ะ สี่สาม ปล่อยดีป่ะวะ มือแม่งแปดใบ ผมจะจบได้ป่ะวะ เทิร์นหน้า ผมจะจบได้หรือเปล่านะสามแปดบวกห้าพันไม่พอ ไม่พอจะ พี จี ก็ไม่ได้ เอ้าไม่ป้องกันครับมันชี้เดียวไงใช้แล้ว
ノーガード。ダメージチェック。
ไอตัวหลัง
ヒールトリガー。
โอเคฮิวฮิวได้ฮิวไม่ได้บ้าพอแต่ว่ายังไง turn นี้ก็เป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับอ่ะข้อดีข้อดีก็คือมันขอมือสองใบครับข้อเสียก็คือจบ turn มันจะ retire skill จีโน่เข้า soul แล้วเอาน่าจะเอา persona ขึ้นมือไหมน่าจะเอา persona ขึ้นมือนะครับคิดว่าอีจิไมโดโรไม่
スタンドドロー。
ride ครับแล้วเราก็จะ stride จริงๆช็อตนี้จะ stride เป็นตัวนี้ก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันปิดไม่ได้นะครับ stride ตัวนี้มันปิดไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเบาเพราะมันจะ Amnesty เหมือนเดิมครับทิ้งเลย stride โด
ドライブジェネレーション。
skill ครับเกรดหนึ่งใบนี้ที่อยู่ใน drop zone เนาะเมื่อมีการ์ดถูกทิ้งนะครับระหว่าง turn Energy Blast สามครับอ่า
スキル発動。
บาย unit นี้เอาตัวเองออกจากเกมนะครับแล้วก็เอาการ์ดที่เอ่อถูกทิ้งไปเมื่อกี้นี้ขึ้นมือนะครับอ่า skill ใบนี้ครับเมื่อถูกทิ้งเนาะจั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้โหจั่วฮิวบ้าบอ
スキル発動。
skill เมสยาครับล็อกหนึ่งใบ
スキル発動。
แล้วก็ล็อก rear guard คู่แข่งอีกหนึ่งใบ
ロックロック。
ล็อกไปเลยอ่าฮะแล้วก็ call เลยครับอเลสเตอร์เมสยาผมจะ call ตัวนี้ลงไปต่อ boost เลยนะเพื่อที่จะแรงๆนะครับเห็นปะเคเอตอนนี้มันมี G Zone หงายหน้าอยู่สองใบใช่ไหมครับถึงแม้ว่ามันจะขึ้นห้าทับสามนะแต่จริงๆมันหงายอยู่สองใบนะครับอืมเนี่ยแถวหน้าก็จะบวกหมื่นนะครับน่าจะแค่นี้ไหมอืมแค่นี้นะครับตีเลย deck มีแค่นี้อเลสเตอร์ใบแรกครับโจมตี
ヴァンガードにアタック。
skill อเลสเตอร์ครับ power บวกห้าพัน
スキル発動。
power plus โกเซง
ガード。
โอเคโอเคโอเคแล้วก็อเลสเตอร์ skill ครับ
スキル発動。
ตีเสร็จล็อก
ロック。
อเลสเตอร์อีกใบหนึ่งครับโจมตี
ヴァンガードにアタック。
skill ครับ
スキル 発動。
power plus โกเซงสามสามเนาะ
ガード。
เดี๋ยวมันลุกมามันจะหงาย G zone หนึ่งใบมันจะแรงขึ้นอีกนะครับแล้วบวกอีกสองหมื่นอ่ะ skill ของเมสยาเกตหนึ่งครับ
スキル発動。
ตีเสร็จล็อก
ロック。
skill เลสเตอร์ครับเหมือนกันตีเสร็จล็อก
スキル発動。ロック。
ไปเลย
ヴァンガードにアタック。
Amnesty เมสยาโจมตี skill ของ Amnesty Counter Blast อิชิหงาย G zone หนึ่งใบ
スキル発動。
ฝับ unlock การ์ดของใครกี่ใบก็ได้
アンロック。
unlock แล้วชี้หนึ่งใบ power บวก ห้าพัน ทุกๆการ์ดที่ unlock ก็บวกไป สองหมื่น skill ของ
スキル発動。
Awakening ชี้หนึ่งคอลัมน์ที่ที่อยู่เดียวกับคอลัมน์นี้
スキル発動。
power บวก หนึ่งหมื่น ทางนู้น พี จี เลยเนาะอ๋อเอาเอาเกรดสองขึ้นมือนะครับ
完全ガードするぜ。
เอาไลน์ไลน์ที่เป็นเกรดสองขึ้นมือ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอเค คลินะครับ ให้ข้างแรงเลย
ドライブチェック。
Second check no trigger Third check
ドライブチ
No trigger จะเป็น พี จี โอเคอยู่ อ่าฮะ ทีนี้ผมจะเอาข้างเบาตีก่อน เพื่อขอ พี จี เขา
ヴァンガードにアタック。
skill ครับ Aleister Messiah
スキル発動。
Power plus Go Sing สองใบชิบหายแล้วมันเป็น พี จี ป่ะวันนี้ ขออย่า พี จี นะบูส อย่า พี จี นะน้อง skill ครับ
スキル発動。ロック。
เหมือนเดิม Unlock ไอ้ล็อกพูดผิด ไปเลยสุดท้ายแล้ว
ヴァンガードにアタック。
Aleister Messiah Vanguard ตัวนี้ Attack
スキル発動。
Power plus Go Sing โอเคไม่มี
ノーガード。
อีเค
チェック。
เรียบร้อยชนะแล้วนะครับ เย่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ
私は負けない。
deck Messiah ไง แรงปะหกหมื่นแปดสองคี <laughs> ไม่รวม trigger ก็ห้าหมื่นแปด
どのファイターにするんだ？
นะครับแรงมากแรงมากแรงมาก โอเค เดี๋ยวมาดู deck list กันดีกว่าว่าผมจัด
どのデッキにするんだ？
ประมาณไหน นะครับ ก็หน้าตา deck ก็ประมาณนี้ครับ เอาไปดูกันที่ทีละใบแล้วกันนะครับ ride line ครับ ride แรกไอ้ ride ride line ก่อนแล้วกันนะครับ เกรดศูนย์ครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งนีออน Messiah นะครับ เกรดหนึ่งครับอาสลีฟถ้าผมอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับอาสลีฟ Messiah เนาะก็เมื่อลง van ครับ โดยการ ride ทับนีออน Messiah เนาะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็แปะเคส Messiah เกรดสองครับ skill แรกมันอยู่ใน soul เนาะเมื่อเกรดสี่นะครับที่มีชื่อ Messiah ลงสู่สนามนะครับ call unit นี้ลงช่อง vanguard เอ้ยลงช่อง rear guard นะครับ แล้วก็ soul charge หนึ่งเอ่อกับอีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อถูก unlock นะครับ ชี้ unit ที่อยู่เดียวกันกับคอลัมน์นี้บวกหมื่นได้นะครับ ก็คือชี้ตัวหน้าหรือชี้ตัวเองก็ได้นะครับ แล้วแต่ต่อไปครับเอ่อ Alter Ego Messiah ตัวหลักเนาะก็เป็นตัวเดิมนะครับ ยืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถ้าใครสังเกตเนาะแล้วก็ Gen Break สองครับ skill แรกเมื่อมีการ์ดถูก unlock นะครับ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ เสียงแมวกูแม่งก็มากดดันให้กูเปิดประตูนะครับใจเย็นน้อง พี่อัดคลิปอยู่ เออแล้วก็อีกเทคนึงบอกว่า auto ครับ Vanguard เมื่อ G Unit stride ทับนะครับ counter blast หนึ่งครับอ่าล็อกการ์ดของตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบครับ ที่เป็น rear guard ล็อกมัน Power Vanguard บวก ห้าพัน เนาะประมาณนี้ครับ ก็ใส่ Alter Ego Messiah เนี่ยสองใบเนาะที่ใส่ที่ยังใส่ Alter Ego Messiah อยู่เพราะว่าเอามาเป็นค่า cost ในการ stride เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค แมวออกมาแล้ว มา ก็ต่อไปครับเกรดสามใบนี้เอ่อเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับ stride deck นะครับ หรือจริงๆมันจะเล่นกับตัวไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะเล่นกับ unit ที่เป็นเกรดสี่เป็นหลักนะครับ skill แรกครับบอกว่าเมื่อมันลงช่อง rear guard หรือช่อง guardian นะครับเลือกการ์ดเกรดสี่จากมือหนึ่งใบแสดงครับ หรือ Vanguard เป็นเกรดสี่ก็ใช้งานได้เหมือนกันเนาะถ้าลง rear นะครับ soul charge หนึ่ง unit นี้ power บวก หมื่น จนจบ turn นะครับ ถ้าลงช่อง guardian เอ่อ shield มันจะบวก หมื่นห้าพัน นะครับจนจบการต่อสู้นั้นเนาะกับอีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อถูกทิ้งนะครับจากมือเป็นค่า cost ในการทิ้งเอ้ยเป็นค่า cost ในการ ride เกรดสามหรือ stride นะครับจะได้จั่วก็คือทิ้งตอน ride เกรดสามได้จั่วทิ้งตอน stride ก็จะได้จั่วนะครับแถมมันบอกว่าความความดีของไอ้ใบเนี้ยคือคุณสามารถทิ้งสองใบได้นะเป็นค่า cost ในการ stride อ่ะอืมสมมติว่าค่า cost ในการ stride เนี่ยมันบอกว่าเกรดสามเอ้ยคุณต้องทิ้งการ์ดที่ผลรวมเกรดสามหรือมากกว่าใช่ไหมครับคุณจะทิ้งเกรดสาม สองใบก็ได้ทิ้งตัวนี้สองใบได้นะครับมันจะได้จั่วสองเนาะประมาณนี้ครับต่อไปครับเกรดสองใบนี้เอ่อเทคแรกบอกว่าระหว่าง turn ครับถ้ามีการ์ดเอ่อล็อกอยู่ power บวก ห้าพันกับอีก skill หนึ่งบอกว่า auto ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีนะครับถ้าคุณมี crest Alter Ego Messiah นะครับ retire unit นี้เปิด top deck สามใบเลือกการ์ดหนึ่งในนั้นหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard นะครับ call ลง rear guard ในสภาพล็อกที่เหลือเรียงใต้กองนะครับเอ่อก็เอาไว้เปิดกองหาตัวเล่นนั่นแหละนะครับต่อไปครับ Aleister Messiah ตัวหลักก็ auto ครับ gen break หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับถ้า Vanguard มี Messiah ในชื่อ power บวก ห้าพัน จบการต่อสู้นั้นล็อกตัวเองนะครับใส่สี่ใส่เต็มเนาะต่อไปครับ cycle ก็ใช้แค่ text บนเนาะ text ล่างไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า deck นี้ไม่มี persona ก็เมื่อถูกทิ้งครับเป็นค่า cost ในการ ride หรือเอ่อเมื่อลงช่อง guardian counter blast หนึ่งครับหรือ Energy Blast สามยังไงก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบเก่งมากๆใบนี้ใส่เต็มเนาะต่อไปครับเป็น Duo Nation เนาะเอ่อบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงสู่ช่อง rear guard จากมือลงจากมือเท่านั้นนะครับและต้องไม่ลงใน battle ด้วยนะเอ่อเลือกการ์ด normal unit ครับจาก drop หนึ่งใบกับใต้กองนะครับจากนั้นคุณสามารถ counter blast หนึ่งครับเพื่อเอ่อเปิด top deck ห้าใบแล้วก็แสดงผลข้างล่างนี้ได้ก็คืออันแรกคือเอาการ์ดออเดอร์ครับที่ไม่ใช่ Regalis Piece หนึ่งใบขึ้นมืออ่าฮะแล้วก็ที่เหลือก็สับกองกับอย่างที่สองก็คือเลือกการ์ดจากที่ดูห้าใบนั้นนะครับที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard call ลง rear แล้วสับกองก็คือจะ call ก็ได้หรือจะเอาออเดอร์ขึ้นมือก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สถานการณ์เนาะประมาณนี้ครับใส่สี่เอาไว้หาตัวเล่นต่อไปครับ พี จี ก็ไม่ทิ้งมือธรรมดาเนาะสี่ใบต่อไปครับตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่สำคัญมากเหมือนกันเนาะเอาไว้เล่น combo กับอเลสเตอร์นะครับเอ่อ auto ครับ rear guard gen break หนึ่งเนาะเอ่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับโดยการ boost เมื่อเมื่อ unit นี้จบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีแล้วโดน boost นั่นแหละเออกูก็พูดถูกแล้วนี่หว่าถ้า Vanguard มี Messiah อยู่ในชื่อนะครับล็อก unit นี้แล้วก็ Vanguard power บวก ห้าพัน จากนั้นครับถ้าไม่มีการ์ดใน damage zone ที่หงายหน้าอยู่เลยหงาย dam หนึ่งถ้าไม่มี dam หงายนะครับจะหงาย dam หนึ่งเนาะประมาณนี้ครับใส่สี่เอาไว้หงาย dam นะครับต่อไปครับมังกรใบนี้ เอ่อ เทคแรกบอกว่า auto ครับ เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard นะครับ ถ้า Vanguard คุณมีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard ของคู่แข่งนะครับ Energy Charge หนึ่ง และ unit นี้ได้รับ power บวก สองพัน เนาะไม่ค่อยได้ใช้หรอก อย่างว่ามันก็จะอยู่ใน drop นะครับกับอีกเทคนึงบอกว่า rear guard หรือช่อง drop zone นะครับ เมื่อเอ่อมีการ์ดใบอื่นเนี่ยถูกทิ้งจากมือนะครับ ระหว่าง turn เรา Energy Blast สาม ครับ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกม เลือกการ์ดที่ถูกทิ้งเมื่อกี้เนี่ยเอากลับขึ้นมือครับ ก็คือจะได้ไม่ต้องเสียมือในการ สมมติว่าคุณทิ้งเกรดสามใบเนี้ยในการ stride ใช่ไหมครับ แล้วมีตัวนี้อยู่ใน soul ไออยู่ใน drop คุณก็จี้สามจ่ายสามจี้แล้วก็รีมูฟตัวนี้ออกแล้วเอาการ์ดที่เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมือ ก็เอาไว้เป็นตัวเล่นได้ หรือเอาไว้ทิ้ง stride turn หน้าก็ได้นะครับ เก่งมากตัวนี้ใส่สามเนาะ ต่อไปครับก็ trigger ก็ใส่เป็นคีย์แปดครับ front สามแล้วก็ heal สี่ใบ ส่วน over ก็ใส่เป็น Order Base ครับ Elder Base ธรรมดาก็แถวหน้า Power และ Critical เอ่อเป็น สอง เท่านะครับ อือฮึแล้วก็ Order ใบสุดท้ายครับใบนี้ก็คือ skill แรกคือจ่าย counter blast หนึ่งครับเพื่อเล่น ถ้าเกิดว่าคุณมีเครสเอ่อ Alter Ego Messiah อยู่ครับ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Messiah จาก drop หนึ่งใบ call ลง rear ได้นะครับผมอือฮึแล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบล็อกด้วยนะครับได้ล็อก rear เขาได้บอร์ดเพิ่มนะครับ เก่งมากๆ แถมหา Messiah ตัวไหนก็ได้ จะหาตัวนี้ก็ได้จะหาอเลสเตอร์ก็ได้จะหาเอ่อเอาเกรดสาม Alter Ego ก็ได้นะครับถ้ามันอยู่ใน drop เนาะแต่อีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อถูกทิ้งครับ เป็นค่า cost ในการ stride เลือกการ์ด Vanguard หรือ heart นะครับก็คือเลือกเกรดสามหรือเกรดสี่ที่อยู่ช่อง Vanguard อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องจ่าย cost อืมจ่าย counter blast ลดลงหนึ่งนั่นเองประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ได้ใช้ให้ดูไปในคลิปเนาะต่อไปครับ G Zone ก็มีแปดใบเนาะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คืออ่า Amnesty Messiah นะครับก็ทิ้งอะไรก็ได้ครับที่ผลรวมเกรดเท่ากับสามเนาะในการ stride แล้วก็มีเทคเดียวครับง่ายๆ สั้นๆ แต่เก่งมาก เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่งครับ unlock เอ้ย counter blast หนึ่งครับหงาย G Zone หนึ่งใบอะไรก็ได้นะฮะจากนั้นครับเลือก unlock การ์ดของผู้เล่นคนไหนก็ได้ในสนาม จากนั้นครับ เลือก unit ที่เป็น rear guard เราหนึ่งใบ rear guard ใบนั้นจะได้ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ unlock จากความสามารถนี้ อย่างที่ว่าไปถ้า unlock สี่ ก็บวก สองหมื่น unlock ห้า ก็บวก สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนี้เก่งมากใบนี้นะครับ ต่อไปเกรดสี่ใบสุดท้ายนะครับ ก็คือใบนี้ เออมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยอเล็กซิสเหรอ <laughs> ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นเกรดสี่ที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เป็นตัวปิดเนาะอ่าค่า cost ในการ stride ของเขาก็คือต้องทิ้งการ์ดเกรดสามนะครับ ที่มี Messiah อยู่ในชื่อ ก็คือต้องทิ้งตัวเองแหละครับ อืม เพื่อ stride เนาะ แล้วก็มี skill เดียวเหมือนกันบอกว่า auto Vanguard ครับ gen break สอง เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่งครับ เลือกการ์ดของผู้เล่นคนไหนก็ได้ unlock มัน จากนั้นถ้า เอ่อต่อจำนวนการ์ดที่ unlock เนี่ยเราเลือก rear guard ของตัวเองเนี่ย stand ตามจำนวนการ์ดที่ unlock นะครับอืมจากนั้นครับแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็ ตัวมันเองเนี่ยจะได้บวกคี เอ่อง่ายๆก็คือมันเอาไว้ใช้ในกรณีที่แถวหน้าเราไม่มีล็อกล็อกไม่ได้นึกออกใช่ไหมครับแถวหน้าเราล็อกไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นแถวหน้าเราเป็นเกรดสามใบนี้สองใบ มันล็อกเองไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะปั่น wave เพิ่มไม่ได้อ่าเพราะงั้นตัวนี้ก็เลยออกมากบตรงนั้นว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณล็อกเองไม่ได้ถ้างั้นตัวเนี้ย unlock การ์ดอย่างน้อย Messiah ต้องมีล็อกสองใบใช่ไหมครับต่อ turn unlock ของเราหนึ่งใบ unlock ของคู่แข่งหนึ่งใบใช่ไหมครับอ่ะอย่างน้อยเรา unlock สองใบ อ่ะเราได้ stand rear แล้วสองตัวเท่ากับว่าเราจะได้ wave เพิ่มนะครับแถมแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็ตัวมันเองมีคีด้วยอ่าซึ่งไม่ได้ใช้ครับ เล่น Amnesty เก่งกว่า เล่น Amnesty แรงกว่าและเล่นเล่น Amnesty เนี่ยมีโอกาสที่จะปิดเกมเขาได้เยอะกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิป Messiah แม่งพูดรัวพูดยาวมากนะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเอ่อ คลิป ในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะ การจัด deck นะครับไม่ผิดไม่มีถูกเนาะการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหน ไปหาจัดเอาแบบนั้นนะครับ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เนาะประมาณนี้ครับก็ใครที่ดูมาถึงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับหรือมี deck ไหนที่น่าสนใจแล้วอยากให้ผมลองเล่นดู นะครับก็คอมเมนต์บอกได้หรืออยากจะให้เอา deck ไหนไปเจอกับ deck ไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมทำให้ซึ่งก็มีโอกาสอยู่แล้วแหละทำให้แน่นอนนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ พูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ